สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานอ้นมิวสิคนะครับ วันนี้ จะมาให้ดูดอกลำโพงครับ ในตู้คอลัมน์ 4x2 ของร้านทิกเกอร์ซาวด์วันนี้ลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนดอกครับ เนื่องจากลูกค้า เอาไปทำขาดมา แล้วก็ไปซื้อดอกอื่นมาใส่แทน นี่ครับ ดอกทางซ้ายมือนี่ครับ เป็นดอกที่ลูกค้าซื้อมา ดอก 4 นิ้วเท่ากันครับ แต่ดูแม่เหล็กครับ มีขายตามท้องตลาดตาม Lazada หรืออะไรเนี่ย เป็นดอก 4 นิ้วครับ ที่ลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเอง แล้วดูทางขวามือครับ ทางขวามือเป็นดอกของเราครับ เป็นดอกของ Tiggersound ที่สั่งผลิตขึ้นมาเองครับ ตัวนี้มีต้นแบบมาจาก ลำโพงดังครับ BOSS A BOSE เสียงต้นแบบเสียงจากตัวนั้นมา แต่พอมีโอกาสทำเราก็ทำให้มันได้ ดีกว่าก็ทำออกมาเลย อะไรเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วก็ดังเหมือนเดิมครับ ปกติ จากทีแรกมานี่ ขาดมาทั้งคู่แล้ว เพราะว่าวัตต์มันน่าจะน้อยกว่า ของเราเป็นดอก 50 วัตต์นะครับ แต่ว่าความไวมันสูง dB เยอะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ ประมาณ dB เท่าไหร่เดี๋ยวต้องคิดก่อนจำไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนดีกว่า เป็นลำโพงรุ่น 4x2 ครับ คอลัมน์ 4x2 จาก Tiggersound เปลี่ยนดอกให้แล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปส่งลูกค้า วันนี้เราใช้ Power Mix ตัวเดียว เปิด เป็น T Acoustic T8 ฟังเสียงดู
You may be happy with the skyscraper, but I'm happy with climbing in the wood. You say to me you want to go around the world, but I need a short time for come home again. And now, and now,
Sometimes you may be missing someone when you're tired.
Whenever you just go and find him more.
นี่ผมเปิดแค่ 2ใบนะครับ เป็นตู้คอลัมน์ 4x2 แค่2ใบเท่านั้น ถอยมาในระยะประมาณสัก10 เมตรแล้ว
But when I'm tired, there is only one thing I do, I do. To do something for take back strong again. And now, and now.
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่น้อยแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อยพ่อไปหาหมอมาหรือยัง
2ใบครับชัดๆเลยครับ
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียหน้า ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย
ฮัลโหล
เป็นตู้คอลัมน์ 4x2 ครับจากทิกเกอร์ซาวด์เบาเสียงก่อน
ฮัลโหล เฮ็ดอี หยังอยู่น้อยแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง
โอเค เป็นคอลัมน์ 4x2 จากทิกเกอร์ซาวด์ครับตอนนี้มีของแล้วนะครับ หลังจากที่ดอกลำโพง ผลิตไม่ทันไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้เริ่มทันแล้วส่งมาแล้ว ใช้ดอกรุ่นนี้ครับดอกคอลัมน์ ดอกลำโพง4นิ้วครับ รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่นว่าคอลัมน์ 4x2 จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งครับตัวหลังนั้นคือ TSK 4.0 ใช้ดอกตัวนี้4ดอกแล้วก็แหลม1ตัวตัวหลังครับตัวยาวนะ แต่ตัวนี้เป็นคอลัมน์ 4x2 ตอนนี้มีของครับสั่งได้เลยครับ คู่ละ 3,500 บาท ดอกรุ่นนี้ครับ เราใช้ในตู้บลูทูธด้วยนะครับ ตู้บลูทูธของ Tiggersound ครับรุ่น4นิ้วจะใช้ดอกรุ่นนี้ครับเป็นโครงหล่อครับ หน้าตาแบบนี้ แม่เหล็กกับหน้าลำโพงเกือบเท่ากันเลย ดูให้ดี โอเคครับวันนี้ผมขอจบการทดสอบ ตู้ลำโพงคอลัมน์ 4x2 ของ Tiggersound ไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนดอก โอเคครับสวัสดีครับ